และเมื่อไม่นานมานี้เองนะคะ ทางนักวิจัยยังค้นพบอีกว่าลำไส้กับสมอง หรือลำไส้กับพวกโรคเกี่ยวกับจิตเภทก็มีความสัมพันธ์กันด้วยนะคะ ยารักษาไมเกรนเวลาปวดหัวเนี่ยก็สามารถเป็นยาที่รักษาโรคกระเพาะกับลำไส้ได้ ยารักษาโรคตื่นตระหนกก็สามารถเอามารักษาโรคลำไส้แปรปรวนได้ คนที่มีอาการท้องผูกก็มีอาการลักษณะทางอารมณ์ร่วมด้วยอย่างเช่นปวดหัว หงุดหงิด วิตกกังวล กระสับกระส่าย และที่น่ามหัศจรรย์มากๆก็คือว่ามีงานวิจัยค้นพบว่านะคะในลำไส้มีสารสื่อประสาทที่ชื่อว่าเซโรโทนิน ซึ่งเป็นสารตัวเดียวกันกับที่มีอยู่ในสมอง มีมากถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ลำไส้จึงไม่ได้เป็นเพียงแค่อวัยวะที่ใช้ย่อยอาหารเท่านั้นนะคะ แต่ยังเป็นอวัยวะที่มีระบบประสาทที่ซับซ้อนมากที่สุดรองลงมาจากสมองค่ะ และยังมีเซลล์ประสาทอยู่เยอะมากถึงร้อยล้านเซลล์เลยทีเดียว นักวิจัยด้านระบบประสาทลำไส้ถึงเรียกลำไส้ว่าเป็นสมองที่สองของมนุษย์ค่ะ นี่แหละค่ะลำ